โอเคอังกฤษ เออ ไหวไหมเนี่ย ด่านที่โล่งด้วย เอ่อ เทอร์โลเนาะ เดี๋ยวผมให้แกเดี๋ยวเขาไป cap ไอ้ด้านล่างเนาะแล้วเดี๋ยวส่งปืนกลไป เชี่ยปืนกลเหรอวะ หลังๆมาไม่อยากเล่นปืนกลแล้วอ่ะเพราะว่าแต่ปืนกลมันโดนระเบิดมือทีเดียวตายเนี่ยคือปัญหาไม่ได้มาจากระเบิดมือว่า เอ โอ อี มันเพิ่มขึ้นปัญหามาจาก formation ของตัวปืนกลที่มันสี่คนมันไปกองด้วยกันอ่ะคือถ้าตามหลักแล้วมันควรจะเป็นสองคนกองด้วยกันและอีกสองคนมันจะยืนห่างๆทำให้พอโดนระเบิดมือปุ๊บมันจะเหลืออยู่ประมาณคนหนึ่งหรือไม่ก็สองคนอ่ะแต่กลายเป็นว่า อันนี้แม่ง ยืนกอดคอกันสี่คนแล้วมันก็ตายห่ากันหมดเลย นี่ผมน่าจะตายตายด้วยเหตุผลเดียวคือ โดนทำเมลฆ่าตายเนาะ แพ็กมันไปไม่ได้ทุกที่อ่ะ ข้อเสียมัน เรากระจายกันแคปกันก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเกแกเดี๋ยวมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวปืนกลค่อยคิดอีกทีนึงนะว่าจะเอาไม่เอาหรือถ้าจะเอาก็คงจะให้อยู่แถวธงน้ำมันตัวเองแล้วก็เอาอะไรหายตัว แล้วแกเดี๋ยวก็บล็อกไปเลยอะไรอย่างงี้
The men are ready. The ball is finished. What next? My grenadiers have taken the location. You want a medal for
นะค่อยๆ
we capture?
Grenadiers assemble เออผมไม่ดูเลยว่าเขาเล่นผู้การอะไรอ่ะ ดันบนโอเคออสเตรเลียนชิบหายแล้วงานนี้ เขาวิ่งมาดีนายอ่ะ ช่างตัวแรกอยู่ที่ นี่ต้อง retreat เร็วเลย นี่ต้อง retreat เร็ว
Waiting orders. Move inside now.
ไปสู้มันก่อน เอ่อ เอ็ม จี หายตัว คิดว่าไม่น่าจะสตาร์ทไปสองช่างนะ
Use the door. Enemy attacking.
คิดว่าคิดว่า สองช่าง
We need that point. Get to work.
ไม่น่าจะต้องบ๊อบให้ได้สักด้านหนึ่งก่อนอย่างนี้
M G forty-two and crew available.
เอ่อไปนู่นไป สองช่างออสเตรเลียน เออเฮียเฮียเฮียไม่ทำไม่ทำไม่ทำไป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 
We need to secure wait commands.
รู้อย่าไปยุ่งกู อืม โดดขึ้นบ้านทัน
What quick march!
ว่าพีแกนยัดอะไรอย่างงี้
He's dead!
โอ้ยแบง
Ready. March orders. Max, take the lead.
เดินไม่ได้เลยจ้า
Give us a target.
ทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะ เอาพีแกนมาเล่นละ ขึ้นบ้านก่อน
M G forty-two and crew.
โอเคไม่มีตัวไม่มีตัว
Weapon crew on standby.
เฮ้ยมึงไปวุ่น รัดสตัวอ่ะ
You need us?
น่าอยู่ที่เดิมคิดว่านะ
Get to it.
อ้าวไม่อยู่เว้ย
Silence!
ไปละ ยังไงปืนกลมันเป็นแต้มต่ออยู่แล้วอ่ะ
Awaiting orders. The men are ready. Grenadier, stop here.
นี่พี่แกนได้ละ
Pioneers ready. Secure that territory.
Sector now under enemy control.
Enemy! Grab this weapon. Keep
โอ้ยเหี้ย
Waiting. We can take possession in their absence. Barely felt a thing, right, men? In due course. Commandant, we want more replacements.
ปัญหาตอนนี้คือทหารสู้ไม่ได้ครับ
What is our assignment? Silence! On your feet, soldiers!
เร็วๆหน่อย
Weapon team at the ready. Pioneers.
มาละ
Panzer Grenadier Squad standing by.
พี่แกนไปนั่นไป
Standing by. Move it!
เราเราคือไพโอ
Demolitions! Take and hold! We hear you. Right now!
เจียแบง
Ceasing action!
ไม่ทันแน่เลย
What needs to be done? Weapon team. We're ready. Listen up! Needs dealing with! We must secure that location!
ไม่ทันไอ้เชี่ยโดนมาร์กหัวตาย
Grenadiers will get it done. We are waiting for orders. Claiming territory. What now? We're marching.
ต้องเติมซื้อเอทีกันได้แล้ว
Territory lost.
เอ่อขอนบ้าพยาบาลก่อน อยู่ตรงนู้นแทน
Grenadiers. Sure.
นี่มานี่
Can rest. At once, Commandant. We are taking that capture point.
Enemy forces have captured a victory point.
Don't admire
มานี่มานี่มานี่
For every point, sir. We are ready. Infantry taking shots at us. Shoot back!
Okay, Kinder.
It will be secured.
Out we go.
Medics are standing by at headquarters.
ไปโน่นไป มึงไปโน่นไปโน่น
We are capturing that territory.
Lead us.
เดินผ่านดาวไปก่อนแม่ง
Grenadiers ready. Rest later. We have captured What do you have for us?
อยู่ที่โล่งก็มีปัญหา อยู่ที่แคบก็มีปัญหา
We've laid the wire. Jawohl.
สจ๊วตน่าจะใกล้มาแล้วคิดว่านะ
Ready. Waiting orders. You have orders. Moving to that
ตัดน้ำมันเขาก็ได้วะ
Grenadiers ready. We, we can do that.
พอแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
You need us? Waiting orders. Grenadiers going on the offensive. Let's go.
มึงอยู่นู่นไป
We're moving.
มึงไปเคลียร์บน มึงไปขึ้นบ้าน ฮัมเมล สวัสดีครับฮัมเมล
What? We're moving on. Taking it from them.
You need us? Move inside now.
Moving to that grid point.
We must.
ไม่ดีจะตายเอาแหละ บอกกับระเบิดลูกหนึ่ง
Bastards are trying to kill us!
มาแน่ๆมาแน่ๆดูจากเมื่อวานก็ยังรู้ว่ามาแน่ๆสวัสดีครับเออเดินจูกันหืมหนีไปแล้วสวัสดีครับลาก่อนครับเออไปต่อกันไหนวะมึงเออกูเอาใครกลับดีวะเฮียแม่งเลือดเหลือเท่ากันเลยงั้นเอางี้ยิงมาให้ตายก่อนเราค่อยรีที มาไหมหิวเปล่าหิวเปล่าวัดกันไปเลยหิวเว้ยถอยขวานิดนึงถอยขวานิดนึงกดเอมูมาฮ่าเออกูไปแผนสองก็ได้วะ
Advanced weaponry will soon be available.
ฮะกูที่ฮะเลยแบบเชี่ย How the รอดรอดได้ยังไงคือคือรอดได้ไง
You need us? Weapon team ready.
What do you have?
Men are ready. Let's cover some ground. Grenadiers, try not to get
เอาสตุ๊กสักคันมาเล่นดีกว่า
M G forty-two and crew ready. Gunner, take the lead.
Our arsenal has been expanded, Commandant.
On you. We hear you.
ว่ามาโดนแน่เลยวะ วิ่งขึ้นไปกันหน่อยดีกว่า
Secured our territory from us.
Pioneers ready.
นี่วัดใจไปนะ
Shit, they're shooting at us! What needs to be done? This thing is heavy, you know?
Where's your fucking freeze?
นี่มานี่
Set up
Now, squad, we're moving out.
โอเคกูไปแล้ว
Take the lead. We move.
Waiting orders. Enemy territory grenadiers.
สวัสดีครับ ดีเล่นเป็นออสเตรเลียน ผมไม่ได้สบายใจ ว้าว นี่กูยิงกับอะไร อ๋อ ยิงกับแกเดียว เออสตุกเกอร์เชียร์มา
Patrol into enemy territory.
Commandant, territory sector lost.
นี่วิ่งเข้าไปออกออกซ้าย มึงกลับด้วยครับ ขอร้องครับ
Enemy territory. Be ready for a fight.
On your feet, pioneers.
แปมกับระเบิดอย่างเดียวตอนเนี้ย
Grenadiers red claiming knowledge.
Pioneers, we are at full complement.
เสี่ยวแม่งวิ่งมามากเลย
Over.
Sandbag wall is built.
นี่พยาบาลแป๊บ
The road most
Infantry regret shooting at us.
อ้าว โอเค โอเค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 
In due course.
เอ่อ
Group is advancing. On your feet, pioneers.
สตูเกอร์ชุด ready แล้วก็เตรียม New Biofer ด้วยครับ
Abandon positions.
No quarter.
Frontline infantry shall be merciless in their advance.
ฮะ
Fire at will. Confirm move order.
เออมึงมาจากไหน โอเค กูรู้ว่าเป็นมึง
Sectors are isolated. We have been cut off.
อยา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 เฮียไม่ใช่เอทีไม่ใช่เอทีว่าตาย นี่ไปโน่นนี่ไปโน่น มึงรีบๆมากู้เวทีกันด่วนๆครับ แล้วปืนกลบนหัวกูทำเพี้ยอะไรอยู่ครับ อะไรไม่รู้โดนไป อย่าเฮียปืนกลกู ปืนกลกู โอเคได้ของคืนมั้ง ยัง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 ไม่ได้ของคืน เออปืนกลกู เอทีกันกูดิเฮ้ย แลดูเสียละ ลีด ยิงใส่บ้านแม่งก่อน เฮ้ย ฟูดการ์ดโอเค โอ้ยเฮียแม่ง เออไปนู่นไปนู่นไปนู่น มันโกรธแหละ ขอบันเดลหนึ่งลูก ถ้าทำเมลขายทิ้งไปแล้วก็ผมจะดีใจมาก โอเคได้ วิ่งกลับเดี๋ยวนี้เลยวิ่งกลับเดี๋ยวนี้เลยแล้วมึงไปซื้อเอทีกันกระบอกใหม่ด้วย
We have our Schützen waiting.
Pioneers ready. Strike fear into their
You have orders? Commandant.
เอ่อไม่นั่นผมว่าต้องใช้แกเรียเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งว้าว
Moving. Eyes front.
มึงมึงมึงหยุดหยุดหยุด
Acknowledge. We have
สวัสดีครับ เอ่อปืนไฟหนึ่ง เฮ้ยจริงๆปืนไฟก็ไม่ต้องนะ แพ็กกันมาแล้ว กูเกรงใจแม่ง เดินไปไหนครับ
Weapon team at the ready.
ไม่รู้ ยิงใส่บ้านไปแล้วกัน
We have completed the
โอเค ได้บังเกอร์ปืนกลละ
Selling an M G forty-two.
ปืนกลกระบอกเดิมของนายไง ไม่ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะเอาฟุตกาไปทำไมอ่ะ ในเมื่อมีไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ ไอ้
Confirm. Enemy have three hundred points left.
อะไรวะ ในเมื่อมีออสเตรเลียนอยู่แล้วที่ดีกว่า
On standby. Assault gun moving.
You need A T support. Understood.
โอเค ได้พีกันละ
We have finished the research.
อืม อืม ไม่เข็ดเนาะพ่อเอ้ย ค่ะ ฉันอยู่ใน cover ฉันอยู่นอก cover มันเชี่ยอะไรเนี่ย คูซันด้าโอเค คูซันด้ามา
We will end this. The enemy has only two hundred fifty points left.
ไม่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 มีใครสนใจ nobody care สวัสดีครับ ลาก่อนครับ
Send word. Over. In due course.
ว่าผมต้องขึ้นบ้านสุดท้ายว่ะ มันโฟร์เกิน นี่กลับมา เออโอเค ไปนู่นครับด่วนๆ What มึง คือมึงยังยิงไม่ตายเหรอสตุกเอ้ย เออกูปวดหัวกับมึงจริงๆ
Victory point is under enemy control. The enemy falters. They are down to two hundred points.
มันเหลืออีกสองร้อย point ผมว่างกับระเบิดดักหลังแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวรอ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 เขากลับมา แล้วเดี๋ยวกด พี โฟร์ ต่อ
Move orders. Get to it. What needs to be on patrol?
พวกกูตายแน่วะ ยิงไป ว่ากูมีตายวะ
We have access to advanced At once, Commandant.
ไม่ดีทีด้วย
Lost control of a victory point.
พี่แกนไปช่วยไป ว่าอาจจะมี something
H M G team is here.
We have command points that require
นั่นไงเป็นจริงด้วย
No!
มานี่มานี่มานี่นี่มานี่ มันนู้นไปนู้น
Driver, halt here.
โอเคเคลียร์
Squad, we're moving out. Ready. Nebelwerfer and crew. Listen up. We need
สวัสดีครับ
patrol. Waiting orders. We march.
ทุกคนเข้าครบ
Quit your bitching. Moving to that grid. Standing.
สวัสดีครับ
We have territory cut off from supply.
นี่น่าจะไปแล้วมั้ง กูติดอ๋อว่าแล้วทำไมกูเจ็บแปลกๆ
Capturing territory.
เห็นบนม้าน่ะ นี่มานี่ นี่มึงไปแปะนู่น มึงกลับมา แปะ เน้นข่าวแม่ง ไปยิงบ้านต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ไม่สวย
An M G forty-two
เค พีแกนผมไว้ไปแล้ว
Do not let it fall into enemy hands.
มันเป็นปัญหาของแผกกะที โอเคปืนยังอยู่ปืนยังอยู่ เฮียอะไรเนี่ย สวัสดีครับ อืม เครื่องสตาร์ทเครื่องไม่แตกชิบหายละ ไม่ชนะด้วย กูชอบจริงๆเลย
Enemy forces have claimed our territory.
เอาคันนี้ก็ได้วะแม่งมึงกลับมา ช่วยตายให้กูเหอะพีท เออ ปืนกลครับช่วยกูหน่อยครับ
Yes, sir. We are ready. Man that H M G.
เออโอเค
You have orders?
นี่ไปนี่ไปนี่
Grenadiers ready.
โอ้แม่งเอ้ยไปเก็บปืน
What now?
Jawohl, we are waiting. Enemy forces have captured a victory point.
Acknowledged. We're taking
Ready. On the move.
ไปเก็บไอ้นั่นไป ปืนกลไปนู่น ที่เดิม
What do you have for us?
เราเอา พี โฟร์ มาก่อนเดี๋ยวแม่ง
The sector. Taking enemy territory. Park here.
สควีตตัวหนึ่งไปนู่นด้วย กูเชื่อว่าแม่งจะต้องมีเหตุการณ์ครั้งที่สองอีก ยิงใส่ต่อ
Combat patrol. And taking hits from them one more time.
ไม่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 ผิดตัวผิดมุมผิดมุม
Grenadiers ready and mostly able. Flowing. Quick march.
ใจเย็นครับพ่อ โค้ดไป
Victory point is under enemy control.
Come on, let's move. Move. Standing by. Kill those. We're losing men here.
โอเค เคลียร์ ว่านะ รอแป๊บหนึ่ง นี่มึงไปโน่น มึงไปโน่น มันกลับไปแล้วเราค่อยยิงดีกว่า เมอร์สเลฟ ปิ้ว เขาน่าจะใกล้ได้กูทำได้คันแล้ว สวัสดีครับ ไปให้หมดครับ ว่าแม่งมาอีกแน่เลย
The enemy have taken our territory.
รอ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 ดักยิงรอดักยิง ไปแล้วเฮีย เออ นี่กลับมา ไม่ไม่ไม่คะแนนผิดคะแนนผิด อืม อืม นี่ยิงนั่นอันนี้ยิงนั่น มึงกลับไปมึงกลับไปโอเคมึงตายหนึ่ง ตอนนี้ทุกอย่างกำลังมั่วมาก เออเคลียร์ เฮ้ยเคียนี่ไปไปเพื่อกูอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
On the move.
ย่อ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  อ้าเฮียดูไปเพื่อกู หวยเอ้ยหวยเอ้ยหวยเอ้ย คลิปปิ้งบาลานหรือที่ว่าแม่ง ลบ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 โอ้โห เหี้ยไปโดนรถถังเต็มเต็มหัวเลย เออมึงไปนี่มึงไปนั่น มึงถอยมาโน่นมึงถอยมาโน่นพวกมึงถอยเข้าบ้านไปให้หมดเลย เออไอเคียได้ช่างมาตัวหนึ่ง เออจบเลยแม่ง
Commandant, the day is yours.
เออ กูกูแม่งหยิบ วี วันเลยแม่ง ไม่เล่นเอทีกัน จะว่าไปนะ อ๋อคนมันตกดีว่ะ เออ บอกว่าถ้าถ้ามันมีครั้งแรกมันต้องมีครั้งที่สอง แม่งวางแปะกับระเบิดไว้ในบ้านเลย นี่โดนตอนขากลับ กูฟันด้าตายสามคันน้ำมันที่โฟโตบอลมาหมดเลย บนบ้านจะระเบิดเลยว่ะ เออ